สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 7 นะคะ มิถุนายน 2567 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเริ่มวันที่ 7 นะ1 สัปดาห์แล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ใครมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็อย่าได้กังวลนะคะแก้ไปนะคะ ใครที่ทำงานไม่ทันก็เคลียร์เข้าค่ะนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินก็ต้องทำใจนะคะ แล้วก็หาวิธีการหาเงินเข้านะคะทุกอย่างนั้นมีทางออกนะคะ อย่าเครียดค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะเพื่อนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์และก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ป้าหมอเริ่มที่จะว่างแล้วนะคะ ดูดวงครึ่งปีหลังนะคะเช็คสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเพื่อเป็นแนวทางที่เราจะได้วางแผนนั่นเองเอาละ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไพ่ขึ้นเยี่ยมมากเลยไพ่ตัวตนขึ้นราชินีเหรียญนะคะ เป็นผู้ที่มีเงินค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ไพ่เตือนบอกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง การทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคอย่าเกิดความโลภนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีจริงนะคะขึ้น The World เนาะความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะ พี่น้องขานะได้ไพ่โชคดี Wheel of Fortune นะคะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์ดีแน่แล้วก็เยี่ยมจริงๆนะคะ พี่น้องไม่ได้พูดเล่นเนาะเพราะว่าขึ้นไพ่ใหญ่ถึง3ใบด้วยกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1 5 2แล้วก็1 0 1 5 2แล้วก็0ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นั้นตัวตนค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะขึ้นราชินีเอ็มเพรสนะคะนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินก็น่าที่จะดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะการงานกิจการนะคะมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะตามที่ได้วางแผนเอาไว้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดตึงเครียดนะคะ มีปัญหาหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะหรืออยู่ในที่เดิมๆนานๆเนี่ยให้แนะนำบอกว่าให้ออกเดินทางซะบ้างพักผ่อนนะคะพี่น้องขานะหาอะไรทำนะคะอยู่ที่เดียวอยู่กับที่นี่ดูว่าจะไม่โอเคนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะแล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายก็ให้ลงมือทำนะคะอย่าคิดอยู่นะคะคิดแล้วก็ไม่ได้ทำทำให้จิตตกนะคะพี่น้องวันจันทร์ฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์คะในวันพรุ่งนี้นะคะถือโอกาสออกเดินทางนะคะแล้วก็พักผ่อนไปด้วยในตัวเดินทางทำกิจทำการหาลูกค้าแต่ว่าพักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะเขาบอกว่าเป็นแบบนี้นะพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคนะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3507 3507ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันอ้าวพี่น้องวันอังคารหมุนเงินหมุนเงินค่ะหมุนเข้าค่ะพี่น้องขาเนาะยังไงแล้วเนี่ยดีกว่าเงินไม่เข้านะเข้ามาก็ยังไม่ได้เหลือเก็บนะคะพี่น้องขาอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพี่น้องวันอังคารยังไงแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะครูบาอาจารย์เข้าข้างนะแล้วก็วันอังคารนะคะพี่น้องวันอังคารมีปัญหาเก่าๆหมุนกลับมาให้เราแก้ไขหรือย้อนกลับมาให้เราแก้ไขนั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารถ้าเกิดว่าปัญหานะคะเก่าและยังไม่ได้สะสางก็สะสางต่อซะนะคะอย่าไปกังวลมันนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนั้นกัน เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2145 2145ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันนะคะว่าไงคะโอ้เงินเข้ามือนะคะ1เหรียญโตๆโชคดีนะคะมีเงินเข้าเงินก้อนโตๆนะมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะโอ้ดีจังนะ1ถ้วยขึ้นอีกต่างหากโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะ กิจการก็ดีค่ะนะคะธุรกิจกิจการนะคะหน้าที่การงานโอเคเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะในวันพรุ่งนี้ใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์รัวๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันก็ถือว่าแจ่มเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข15103 15103ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนะคะอารมณ์เป็นเด็กๆนะ นะคะพี่น้องขานะดีแล้วเป็นเด็กซะบ้างนะในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของบริวารนะดูว่าบริวารจะไม่โอเคกับพี่น้องวันพุธกลางคืนโดยเฉพาะใครที่คิดจะลงทุนลงหุ้นกับใครหุ้นส่วนกับใครดูดีๆค่ะในวันพรุ่งนี้ดูว่าเราจะโดนเอาเปรียบยังไงไม่รู้นะคะมีบริวารไม่โอเคกับเรานินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังช่างมันเถอะค่ะพี่น้องแต่ให้เรารู้เท่าทันค่ะเรื่องของการงานโดดเด่นค่ะพี่น้องค่ะงานเด่นนะคะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะโปรเจกต์งานใหม่เงินก็เด่นค่ะมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข13อะไรก็15 13 15ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋านะ มีความรู้สึกว่าเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะเฉลิมฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะพี่น้องขาเนาะฉลองในหน้าที่การงานนะคะฉลองในความสำเร็จของกิจการก็ได้นะคะพี่น้องขามีไอเดียมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์นะคะเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพฤหัสบดีเรื่องงานโดดเด่นนะคะ นะคะพี่น้องขาเนาะมีคู่ค้ามีผู้ลงทุนลงหุ้นนะคะมีเจอกัลยาณมิตรที่ดีคือ2ถ้วย2ไม้เท้าทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่เราคอยประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะจะได้ข่าวดีกับคนรักว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋านะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะเกิดจากเซนส์ของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข32แล้วก็29 32 29ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์ขึ้น Strength นะคะ นั่นหมายถึงว่าผู้หญิงแกร่งนะคะ ความหมายก็คือ ทำอะไรต้องรับผิดชอบคนเดียวนะคะ แต่ก็เอาไหวเนาะมีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะพี่น้องวันศุกร์ดูว่าจะตึงเครียดเนาะมีความเครียดกับบริวารนะคะฉะนั้นแล้วอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองค่ะนะหมกมุ่นครุ่นคิดมีปัญหาอุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ คือพี่น้องวันศุกร์และในวันพรุ่งนี้งานก็ยุ่งมีความขัดแย้งกับบริวารนะคะ มีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานนิดนึงนะคะ พี่น้องคะงานเยอะงานยุ่งในวันพรุ่งนี้ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ มีความรู้สึกว่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะคะควบคุมอารมณ์ไม่ได้จะทำให้เราเสียการ ตัดสินใจอะไรต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะ พี่น้องคะนะในวันพรุ่งนี้เราจะเอาแต่ใจไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เอาอย่างนั้นกัน ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ ใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสกำเริบได้ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 8125 8125 ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าสองถ้วยเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะโอ้ยดีจังนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์จริงๆ มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะ พี่น้องคะทุกอย่างประคับประคองบริวารคนในครอบครัวนะคะ รักสามัคคีขึ้น ให้การช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีค่ะนะคะ แต่ว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็น มีความรู้สึกว่าตึงเครียดคิดล่วงหน้าคิดย้อนหลัง นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอระมัดระวังสุขภาพนะคะ พี่น้องคะเนาะอย่าเครียดค่ะให้ออกมาโชว์ดีนะ อย่าไปคิดล่วงหน้ามันนะคะ ในวันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดก็คือเกิดเรื่องดีๆนั่นเองค่ะ ให้คิดบวกๆนะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักหรือพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 24109 24109 ค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ